คลิปนี้รวบรวมน้องบอสไลฟ์สดเมื่อคืนมาให้ชมแบบเต็มๆเลยค่ะทุกคนไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับทุกคน สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกคน สงกรานต์ไปเที่ยวไหนไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับ ทำเสื้อก่อน <laughs> เดี๋ยวทำเสื้อให้นะ เดี๋ยวรอเสื้อรอเสื้อ เดี๋ยวรีบทำเสื้อนะขอโทษ ทำเสื้อพร้อมสั่งเปล่า เปิด pre-order ได้ อยากเห็นแฟนพี่บอส แบบ ไมล่า อ้าว นิบนิ้ว โอเค แฟนขาวมา แฟนที่พูดได้จริงๆพูดได้ครับเสียบปลั๊กปุ๊บพูดได้เลย ทำไมแต่ออก <laughs> มันหนีบนิ้วครับแม่ แฟนกันนิ้วใช่ใช่ ไม่ครบบาทคือ จริงๆอะผมมีหลายบาทไงประเด็นอะนี่ มันเกินบาททุกคน อันนี้เนี่ยเราจะไล่ไม่ผ่านพบว่าเธอกันเดียว
แม่ขอหัวเราะหน่อยนะครับแม่ปรับอารมณ์ไม่ทันเลย
เก็บปะอยากเห็นบอสอะไรนะ บอสกลับมาเต้นอีกครั้งเต้นเต้นอยู่ครับผมเต้นอยู่ผมเพิ่งลงคลิปไป บอสทำงานบาร์โฮสเราไม่ได้ทำงานบาร์โฮสนะครับทุกคน อย่าเข้าใจผิดนะข่าวเขาลงเป็นอย่างนั้นแหละบอกบอสเต้นบาร์โฮสไม่คือเต้นใช่แต่ว่าเขาจ้างเราไปโชว์นะทุกคนไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้เป็น ในหมายถึงว่าเราไม่ได้แบบเขียนใบเซ็นในเครือบาร์เนาะเราแค่ไปรับงานจ้างโชว์ครับทุกคน รับงานจ้างโชว์ไปโชว์นะครับเป็น feel คอนเสิร์ตเหมือน งานที่ผมเคยทำนั่นแหละหมายถึงว่า ก็คือไปเต้นเป็นวงเป็นวงวงอะไรประมาณนั้น มีโชว์วันไหนอีกมีโชว์วันที่16ครับ16 17 18ครับตอนนี้ แล้วมีจันทบุรี24แล้วก็25ไปมหาสารคามแล้วก็ไป บาเลน26 27 28ครับ บอสฝึกเพลงหมอลำสิ เดี๋ยวลองดูนะ แล้วทำไมมันถึงมีแต่เวอร์ชันนี้เนี่ย มันตอนมันตรงมันเจ็บระบมระทมระไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งโอ้ยชีเป็นเรา เมื่อผู้สาวหาสีเขาเลื่อนหอ เครื่องไฟในงานมันดังสะท้านสันหลังคาเหือนควันอายสะทกอกสะเทือนขึ้นนี่เสร็จเข้าแท้ๆแล้วเนาะ เขาคงสีคันเขาคงสีย่อง จดกองออยไอ้ว่า โดน คนภาคอีสานเขาว่าแน่เลยเพราะว่าสำเนียงมันไม่ได้นะทุกคนผมเคยที่จะหัดพูดในเรื่องของสำเนียงอีสานมันไม่ work เท่าไหร่นะ นี่ เพลงนี้เป็นเพลงอีสานที่ผมสามารถร้องได้
โอ้อาหารอีสานนี่มีแต่แนวแซ่บๆเด้อไผบ่ลองบ่รู้เด้อ
ตั้งแต่มาอยู่
เมืองไทยขึ้นเหนือลงใต้ไปไหนก็แปลกใจ
บนดอยก็ยังไม่พ้นทะเลก็ยังไม่ว่าย
จีหอยบอเอ้ยจีหอยก็น่าสน
เพื่อนเอ่ยคือดังคือ
โอเด้เพื่อนเอ่ย คือดังเคยกันนั่นสั่งสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแกมห่วมกันนี่บรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาเทิงเล่นย่อมเย็นๆได้พัดพาเราเด็ดๆอยู่บ้านกับแก้มทุ่งนา รอเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากกว้างนั่นละโตการมันเป็นโตมานการดก็ข่าวในนามันเป็น สวัสดีพี่น้องชาวอีสานนะครับผมพยายามหัดภาษาทุกท่านอยู่นะครับ จับขึ้นมาใส่ตะกร้าเต็มหาบ มาซอยกันปาบมากินหอยตืดๆเดือดแบน แล้วก็ยังแถมเป็นของแก้มอย่างดีมันแสบอีหลีหอยที่แก้มเรา ตะเว้นคอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกซอยล้ำก่อนฟ้อนแอวล้ำใส่แขนดอกซอยสาวหน่อยนั่งน้ำ ทำหน้าที่ ทำหน้าที่ทำหน้าที่จี้หอยและทยอยมาหินรินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีฮอนฮอน ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท้นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากกว้างแก้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยสร้อยหอยจี ทั้งแสบทั้งมันก้อยสร้อยหอยจี ฝึกบ่อยๆ เรื่องสุราคนยินมาจักหน่อยตะเว้นคำคอย เฮาก็ถอยเลิกลา มือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดีจีหอย จีหอยเอ้าซึ้ง ได้ไหมเดี๋ยวผมอาจจะต้องทักไปหาพี่พีเสด็จซะก่อนว่าเขาอนุญาตให้นำมาร้องหรือเปล่า ไงเพลงนี้ได้ปะ เฮ้ยเอาไหมเอาไหมพร้อมแบบเพี้ยนๆตาย ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่คือ แป๊บนึงนะ
มีสายเข้าหรือเปล่า
พี่เคกับใครอ่ะรอ เราจะไม่เชิญคนมั่วดิ พี่บอลยังไม่มาสุ่มเหรอ แต่ถ้าได้ผู้หญิงขึ้นมาล่ะ เธอจะรับผิดชอบใช่ไหมล่ะ แหม เสียดายจัง ผู้หญิงแล้วทำไมครับผมก็เขินสิครับ มีคนขอ PK มา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไลลิกส์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
ทำไมผู้ติดตาม370,000
เขาเป็นดารา
เลยเหรอ
เขาเป็นดาราผมยังเคยเห็นหน้าเขาเลย
ใช่เขาเป็นดารา
นี่ผมยังเห็นหน้าเขาเลย
ชื่อบอสใช่ปะ
ชื่อเจอา
ชื่อบอสเหรอ
เอาเข้าใจด้วยนะครับ
ไม่รู้
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เคเหรอพี่
ใช่ชื่อบอสใช่ปะ
ครับผม
อ๋อแป๊บนึงกูนึกหน้าก่อนบอสลำใหญ่ปะ
เขาเป็นนักร้อง
อ่าโอเคโอเคโอเค
ใช่ ผมเคยเห็นเขานะผมเคยเห็นเขาจริง
พี่ชื่ออะไรกันบ้างครับพี่
พี่ชื่อชูก้า
ชื่อเบิร์ดนะคะ
ลูก้าใช่ไหมครับ
พี่ก้าแม่แต่จริง
ใช่
ชื่อโฟนครับชื่อโฟนครับชื่อโฟน
ลูก้าพี่โบ โฟนใช่ไหมครับ
ครับตื่น
และบอสไลฟ์ทุกวันปะ
ไลฟ์ส่วนใหญ่เป็นไลฟ์ขายของครับวันนี้เพิ่งจะมาไลฟ์นั่งคุยเล่นๆวันแรกเลย
ลอง PK ดีสนุกนะ
เคย PK อยู่ครับแต่ว่าเป็น PK เล่นกับพี่ๆในวงนี่แหละครับ
อ่า
ฝั่งพี่จะเล่นแบบนี้หรือเปล่า
เจ๊ เจ๊ถาม
คนครับ
มีคนมาตุ้มคนสุดท้ายหรือเปล่า
จริงจริง
ไม่มี
ครับ
คือเรื่องของคุณนะ
บอกเลยโอเค
พี่ชนะผมแน่เลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องมาตุ้ม
คุยอะไรพี่เดียว
นี่ไงพี่บอสมาแล้วพี่บอสมาแล้วเอ้าขอบคุณครับเดี๋ยว
น่าจะติดบ้างเนาะพี่เดียเนาะ เขาชื่ออะไรนะพี่หวาน
รักเลย
ชื่อบอส น้องบอส
บอสลำไยเหรอ
ชื่อบอสเฉยๆพี่ไม่มีนามสกุลนะไม่ใช่
ไม่ใช่
เออใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่คนละคนกันพี่เดีย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รักเลย นะคะ
น้องบอสพี่ฟอลไปแล้วไว้มาเล่น PK กัน
อ๋อได้ครับว่างก็กด
อุ้ยขอบคุณครับ
PK มาได้ครับ
เนี่ยพี่หวานมาแล้วพี่หวานมาแล้ว
กด PK ไปได้ใช่ปะ
ได้ครับ
ขอบคุณนะทุกคนขอบคุณนะที่ชีวิต
ชีวิต
เนี่ยเขาใช้คะแนนดิบมาเนี่ยเขายังไม่ได้โยนนวมเลย
นวมมันคืออะไรพี่บอกผมได้ไหมผม
นั่นเลยสิ
ไม่เก็ตอะ
อ่าได้นวมก็คือเวลาโยนปุ๊บคะแนนเราจะติดคูณ5ครับ
เรียกทุกคนดารา
โอ
เอาเหร้อ
ใช่ใช่
โยนเลย
โยนไงอะนวม
มันแต่มันจะมีโอกาสติดแค่30%นะ
อ่ะพี่เดียโยนเลยการ์ด
แต่จะอะไรเปอร์เซ็นต์นะครับพี่
ที่มีรูปคู่กับบอสนะ
โอกาสติดมันจะ30%
ไอ้ส่งมาเลย
โอกาสที่จะคูณ5
อ๋อ
30%
อ๋อคือเราโยนไปก่อนเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับใช่ครับ
เขาคือบอสเอวหวานค่ะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
อ๋อครับผม
นวมก็คือพี่พี่ในห้องหนูเขาที่เคยเขาจะเป็นคนเก็บ ก็คืออย่างเช่นสมมติเราไป PK ใช่ปะเราไป PK แล้วเราชนะ อันดับหนึ่งสองสามอะไรแบบเนี้ย
ปิ่นก็มีรูปคู่
อาจจะได้คะแนนอาจจะได้นวม
อ๋อ
ได้
แล้ว
เราอีกตามไม่จะได้สอน
ผมจะไม่เห็นเองใช่ไหมครับหมายถึงว่าพี่ที่เขาคนที่เขานี่เขาจะ
ได้ครับ
โอ้ขอบคุณนะ
โยนมาให้
ถูกครับถูกใช่ครับ
พี่เตียวใจดีจัง
เพราะผมเคยไปเจอคนหนึ่งผมไล่ๆอยู่ผมกำลังไอ้แล้วท้ายๆหนึ่งอยู่ดีๆเขาก็
อีตาตา
กู้มาเป็นแบบ30,000ผมก็เลยงงว่า
โอ้โห
แล้วของแท้มากเลยนะ30,000เนี่ย
30,000คือตึงจัด
ของแท้มากเลย
เด้ง มา30,000นะพี่เดี๋ยวผมขอตัวหนีไปก่อนพี่เดี๋ยวผมจะไปธุระต่อ
ได้ครับได้ครับ
ใช่ไหมครับ
นะครับไว้มา PK เจอ
เดี๋ยวจะรู้จัก
มาไปว่า PK กัน
สวัสดีนะครับพี่ๆบ๊ายบายครับ
จบลงด้วยการ PK ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย